สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคาร ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาแล้วครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคาร มีไพ่ The World ครับ ไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้ จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์จะได้รับรางวัลจากความเพียรพยายาม ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจหวังสิ่งใดไว้ สิ่งเหล่านั้นกำลังจะสำเร็จกำลังจะเป็นจริงได้ตามใจคนเกิดวันอังคารนั่นเองครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารนะครับ ยังมีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านบวกอย่างไพ่หนึ่งถ้วย และไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับ มาดูกันที่ไพ่หนึ่งถ้วยกันก่อนนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงาน การมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา หรือว่ามีคนฝากงานให้ มีคนให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆครับ จะทำสิ่งใดในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ คนเกิดวันอังคาร ทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ด้วยดี เพราะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนั่นเองครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับ ยังเป็นไพ่ที่พูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับ และการงานมีเกณฑ์ที่จะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำอีกด้วยครับ ถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการรุ่งเรืองครับ โครงการที่ทำสิ่งใดที่ จับอยู่ถืออยู่ก็จะสำเร็จได้ด้วยดีจะเจรจาธุรกิจจะตกลงต่อรองกับใครสำเร็จได้ดั่งใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำธุรกิจเรียกได้ว่าธุรกิจมีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจดีนะครับคนเกิดวันอังคารครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการถือว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีก็ว่าได้ครับส่วนคนค้าขายจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรนะครับเรียกได้ว่ามีคนสั่งสินค้าเยอะมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเพิ่มไม่ว่าคนที่จะค้าขายสินค้าเกี่ยวกับสินค้าพืชผลทางการเกษตรหรือว่าคนที่เอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายคนค้าขายออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีกำไรครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์จะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารยังมีเกณฑ์จะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพครับใครที่กำลังมองในเรื่องของการมีอาชีพที่สองมีอาชีพเสริมมีอาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็จะมีโอกาสดีๆที่จะได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคนเกิดวันอังคารด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมากำลังตั้งใจจะเดินทางไปเรียนต่อก็ดีไปทำงานต่างประเทศก็ดีมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปนะครับคนเกิดวันอังคารส่วนใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์จะมีคนฝากงานให้หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็มีเกณฑ์จะสมัครงานแล้วได้งานที่ถูกใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารนะครับต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้อาชีพที่ดวงการงานเด่นเป็นพิเศษได้แก่คนค้าขายคนทำงานการตลาดคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการลงทุนนะครับนำเข้าส่งออกนะครับดวงการงานในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับ มีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีครับ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตใบนี้ จะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันอังคารว่าคนเกิดวันอังคารนั้น การเงินจะเพิ่มพูน การเงินจะมั่งคั่งครับ เป็นช่วงเวลาที่การเงินดี การเงินคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ บางคนมีเกณฑ์จะพลิกชีวิตนะครับ หรือว่าจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา ทำให้มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย คนเกิดวันอังคารมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง คำทำนายเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มขึ้น บางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับ ยิ่งมีไพ่สิบเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุป เราจะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่มั่นคงและมั่งคั่งครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย รวมถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์จะมีลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ ใครกำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถนะครับ หรือว่าอยากซื้อทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ มีเกณฑ์จะได้สมหวังสมใจครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ส่วนใครที่เดือดร้อนในเรื่องเงิน มีเกณฑ์จะมีสุภาพสตรีหรือคนในครอบครัวหยิบยื่นความช่วยเหลือให้นะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นหนี้เป็นสินนะครับ มีเกณฑ์จะปลดหนี้ได้สิ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระวังคือไพ่ The Chariot ครับ ไพ่รถม้าศึกใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องเสียเงิน เพราะบริวารเป็นเหตุนะครับ หรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนำความเดือดร้อนในเรื่องเงินมาให้นะครับ มีเกณฑ์จะโดนเบียดบังหรือว่าหยิบยืมเงินจากคนใกล้ตัวต้องระวังให้ดีนะครับ รวมถึงในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ อย่าให้ใครยืมเงิน ระวังจะไม่ได้คืน อย่าค้ำประกันใคร ไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนได้นะครับ และที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มาจากยานพาหนะเป็นเหตุครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ดวงโชคลาภถือว่าดีนะครับ มีดวงนารีอุปถัมภ์เสี่ยงโชคมีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้นะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย แนะนำให้ทำบุญกับบุพการี มารดานะครับ ก็จะเสริมบุญบารมีให้คนเกิดวันอังคารนั้น มีดวงชะตาที่ดีได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภเนี่ย เป็นสิ่งที่เรานั้นกะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย โชคลาภเมื่อถึงเวลาจะมาก็จะมาเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นทำบุญอย่างสม่ำเสมอนะครับ และที่สำคัญสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งมีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่รถม้าศึกจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการเก็บเงิน การเก็บออมในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ด้วยครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า หนึ่ง จนถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ ดวงความรักของคนเกิดวันอังคารนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคาร มีไพ่ The World และไพ่ราชินีแห่งเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไพ่ใบนี้เมื่อขึ้นอยู่ในความรักความสัมพันธ์ จะพูดถึงการได้เจอคู่แท้ ได้เจอคนที่ใช่ หรือหากมีความรักอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักนั้นราบรื่นครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ได้คบกันแบบยาวๆ บางคนมีเกณฑ์ได้อยู่ก่อนแต่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการได้ทดลองเก็บข้าวของมาอยู่ด้วยกันก็เป็นได้เช่นกัน คนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ช่วงนี้คนรักของคุณ คู่รักของคุณอาจจะยุ่งยุ่งเรื่องงาน ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะเติมความหวานให้กับคุณสักเท่าไหร่ แต่ความรักความสัมพันธ์ยังดีครับ เป็นช่วงเวลาที่ยังมีความเข้าอกเข้าใจ ความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ราบรื่นแล้วก็สบายใจได้ส่วนคนโสดเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้ บางคนมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างแดนก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันอังคารที่เป็นคนโสดด้วยนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ดวงความรัก ดวงการงาน ดวงการเงินในวันนี้ เป็นคำทำนายที่เป็นพลังงานดีๆ เป็นพลังงานด้านบวกทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้น เก็บคำทำนายดีๆนี้เสริมสร้างพลังใจในการที่จะดำเนินชีวิต หรือว่าไขว่คว้าหาเป้าหมายตามที่ต้องการนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย แล้วก็ขอให้เป็นพลังงานด้านบวกที่หนุนจิตชูใจคนเกิดวันอังคารครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ และสำหรับวันนี้หากคิดว่าคำทำนายนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ